เจาะลึกทุกรายละเอียดภาษาไทย ฟัง พูด อ่าน เขียน เรียนทฤษฎี การสอนภาษาสำหรับชาวต่างชาติ งานสื่อสารมวลชน เรียนรู้เทคนิคภาษาไทย เสริมทักษะพัฒนาความรู้ไปพร้อมๆกับการสอนภาษาไทย
มัลติมีเดียด้านการสื่อสาร ทำจริง เรียนรู้เทคนิค สร้างสรรค์โปรเจกต์ร่วมกัน เพิ่มทักษะการทำงานให้เป็นทีม เทรนให้เป็นงานด้านสื่อสารมวลชน
สาขาภาษาไทยเพื่อการสื่อสาร คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม เด็กไทยสื่อสารทำไมเป็นได้หลายอย่าง แล้วเราเรียนอะไรกันบ้าง ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวภาษาไทยเพื่อการสื่อสารกับเราสิคะ